ท่านใดที่ติดตามแม่หมอโจลี่มาได้สักพักหนึ่งแล้ว อยากจะบอกว่าต่อจากนี้เส้นทางชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ ได้เป็นเสมือนไกด์นำทางให้ทุกท่าน ได้รับรู้กับ สิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกคุณในตอนนี้ The Hangman King of Swords จิตที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นเนื้อแท้ของคุณ ได้ถูกปลุกขึ้นมา เพื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ และเส้นทางชีวิตของคุณ จะชัดเจนมากขึ้น จากการที่กล้าตัดสินใจ ด้วยเหตุผล มากกว่าการใช้อารมณ์ คุณเป็นคน ที่มีพลังอำนาจในการพูด ที่ชัดเจนและเฉียบขาด รู้ว่า เมื่อไหร่ ควรจะให้การแนะนำได้รับฟัง และเมื่อใดที่ควรกล้าจะตัดทิ้งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเบาสบายในใจคุณ และไพ่ต่อจากนี้ คือเส้นทางชีวิตของคุณ กำลังจะถูกเคลียร์ เรื่องที่คุณได้ก้าวข้ามผ่านชีวิต ที่เป็นอุปสรรค ชีวิตที่รู้สึก มีความกังวล ชีวิตที่รู้สึก ไม่รู้จะไปทางไหน ตอนนี้ ชีวิต ที่แย่ๆนั้น จะออกไปจากชีวิตคุณ คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่าง ใหม่ที่จะกลับคืนมา ให้คุณได้ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข และ ทำให้คุณ ได้รู้จักคำว่าเสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนถ่ายมุมมองใหม่ให้ชัดเจนกับชีวิตเพิ่มมากขึ้น และเส้นทางตอนนี้ คุณจะได้รับการต้อนรับจากจักรวาล ที่จะให้คุณได้เข้ามาค้นพบกับความสุขที่แท้จริงของคุณแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขกับคนที่คุณรัก ได้กลับมาสร้างความอบอุ่นใจให้ได้อิ่มเอมเปรมใจ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่เคยซ่อนเร้นในใจ มันได้ถูกเคลียร์ออกไปแล้ว และต่อจากนี้ คุณ จะได้เหมือนอยู่ในโลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ภาพที่ดีที่จะรายล้อมมาอยู่รอบกายคุณ เพราะตอนนี้ จิตวิญญาณของคุณ ได้ถูกยกระดับไปอยู่บนพื้นที่สุขสบาย และปลอดภัยแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม ในทุกๆคลิปของแม่หมอโจลี่นะคะ หวังว่าจะทำให้คุณ ได้รับ ความสุข ความสมหวัง ความอิ่มเอมใจ ความสำเร็จใดๆที่คุณคิดปรารถนา ขอให้คุณสำเร็จในเร็ววันนี้นะคะ จากแม่หมอโจลี่